นี่ครับ เราอยู่ที่สถานี รถมาลัยรถรางนี่แหละจุดที่5มีค่า บริการชมสวน ท่านละ20 บาท สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ สวนหลวงร.9นะครับ ประตู5นะครับสวนหลวงร.9ประตู5เรามีงานกิจกรรม ตอนวันนี้เป็นวันที่1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับ วันนี้มันเป็นงาน พันไม้งามอารามสวนหลวงร.9นะครับ เขาจะมีพันไม้มาลงเต็มนะครับ เริ่มลงพันไม้เยอะนะครับ ดอกไม้สวยๆงามครับ ครับแล้วนี่เรามาเจอ หอ พฤกษศาสตร์พฤกษศาสตร์นะ พฤกษศาสตร์ นี่ครับเขาจัด มีอะไรน่าดู สวยงามต้นดอกไม้เพียบ เราเข้าไปดูกันครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะเหมือนต้นโหระพาเลยนะ <laughs> ต้นดอกไม้ สีม่วง <laughs> พืชกินได้พืช นี่ครับ พืชถิ่นเดียวและพืชหายากในประเทศไทยโอ้โหนี่วะ
หายาก
พืชหายากประเทศไทยครับ
โอ้ต้น
นี่ต้นอะไรผู้ด่างนะใช่ไหม
ใช่
เนี่ยผู้ด่างอ่ะ โอ้ โหสวยๆงั้นเลย
นี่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 เขามีบอก
เอานี่ต้นอะไรบ้างเนี่ย
ไม่นี่เขามีบอกนี่ ตำหยาวสยามนี่คือ
โอ้โหเนี่ย
ตำหยาวสยาม
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
เออตำหยาว
ตำยาวสยาม
นี่บูหงาเซิง
นี่ตำยาวสยามนี่ใช่ไหม
ใช่ไหมเออใช่
นี่
ต้นเป็นอย่างเงี้ย
อันนั้นคือผลมันเหรอ
นี่คือผลมันออกอย่างเงี้ย
อ๋อ ตำยาวสยาม โอ้ แค่ชื่อก็ไม่เคยได้ยินแล้วต้นจะเคยเห็นได้ไงเนาะ <laughs> นี่เลยบทนำ พืชถิ่นเดียวและพืชหายากในประเทศไทยอ๋อ
นี่เขามีชื่อบอกนี่เขามีต้นพันธุ์บอกไว้เนี่ย
อ๋อนี่โอ้เป็นบุญตาที่ได้เห็นเนี่ย
นี่บูหงาเซิง
หายากในประเทศไทย
บูหงาเซิง นี่เป็นอย่างนี้
อ๋อบุญงาเซิงครับใบ
โอ้โหแต่ดอกสวยนะดอก
เอ้ยมันคล้ายๆต้นนี้นะเนื้อหนานะใบมันนะ
ก็ต้นบุหงาก็เป็นประมาณนี้แหละ
มหาพรหมราชินี
นี่พระมหาพรหมราชินี
อ๋อ
อันนี้ครับ นี่ออกดอกเป็นงี้ครับมหาพรหม
มหาพรหมราชินีอ๋อเนี่ย สวยเนาะ
กับ ลำดวนดอย นี่ครับลำดวนดอย
ลำดวนดอย อืม สวย
อันนี้โมกราชินี
มุกราชินี
โอ้ออกดอกเหมือนไอ้นี่เลยชมพู่อ่ะ
เออเนาะ
นะคล้ายชมพู่นะชมพู่จะออกเนี้ย
ใช่เหมือนดอกชมพู่นะดอกผลชมพู่ นี่ชมพู่
ปาล์มเจ้าเมืองถลางโอ้โหนี่ปาล์มเจ้าเมืองถลาง
ชมพู่ สิริน
แล้วเขารู้ชื่อกันได้ยังไงนะ
เออคล้ายๆต้นตาลเลยเนี่ย
เป็นเราไม่รู้ อันนี้ระฆังทองนี่เหมือนพืชกินได้เลยนะ เนี่ย ใบเหมือนจะกินได้
ระฆังทองโอ้โหชื่อมงคลจัง
การจนิกาโอ้โห
การจนิกา
นี่ระฆังทองจะเป็นอย่างนี้
ว้าว
อ๋อนี่พอออกดอกก็จะเป็นอย่างนี้ระฆังทอง
ว้าว
เป็นระฆังจริงๆแล้วก็เป็นสีทอง
อ๋อระฆังทองเลยได้ชื่อว่าระฆังทอง
ใช่ใช่ แคสันติสุขโอ้โห นี่แคสันติสุข
อ๋อแกขันติสุข
พืชถิ่นเดียวและพืชหายากในประเทศไทย
จันน้ำ เออนะหายากจริงนะ
หายากจริงเราไม่เคยเห็นเลยนี่ดอกสดๆเลยครับ
ไม่เคยพบเคยเห็นเลย ระฆังทองเหรอ
อันนี้น่าจะเป็นประทัดดอย
ประทัดอ๋อ ประทัดดอยอ๋อประทัดดอย ประทัดดอยเหรอ
ประทัดดอย
คล้ายๆประทัดเหรอ
ใช่เนี่ยประทัดดอย
อ๋อนี่ไงสวยอะมันสวย
สวยนะ โอ้ห้องทำงานนี่แบบธรรมชาติมากเลย
<laughs> อยู่ติดธรรมชาติเรา น่าจะทำงานได้แบบมีความสุขนะ
ใช่
บรรยากาศร่มรื่น อันนี้ต้นอะไรเนี่ย จำปีสิรินธร แล้วพวกต้นเล็กๆเนี่ยอะไร
เฟิร์นนะเหมือนเฟิร์นนะ
ฮะ
เนี่ยเหมือนเฟิร์นเนี่ยเห็นนะ เนี่ยตระกูลเฟิร์น
เออแต่อันนี้ใบเล็กกว่านะ
เนี่ย ใช่อันนี้เฟิร์นใบยาวๆนี่ที่บ้านก็มีเฟิร์น
อ่ะเฟิร์น
เนี่ย เฟิร์
ง่อนไก่ฟ้าต้นง่อนไก่ฟ้าเคยได้ยินอยู่นะ
นเป็น
เหมือนชื่อ ดารานางงาม
หงอนไก่ดิ
ง่อนไก่ฟ้า
เครือเทพ
สิรินธรวันลี
อรพิมโอ้โหนี่อรพิม
นะ เพราะพริ้งเหลือเกิน
อรพิม
ชื่อเพราะมากเลยนะ อรพิม
สร้อยสยามอย่างเงี้ยนะ
เออ
ดูดิชื่อเพราะมากเลย
สร้อยสยาม ผมว่าคนสมัยก่อนน่าจะตั้งชื่อนี้เยอะนะ
ใช่สร้อยสยาม
สร้อยสยามนะ ชื่อเพราะนะ
อรพิม สิรินธรวัลลี
อืม
สิริน พรวันลี
ทางโน้นบ้างเลย
นี่เหมือนใบพลูนะ
เออ
แต่ว่าเขาแตกออกเป็นสองแฉก ปกติใบพลูมันต้องติดกันอย่างเงี้ย
ครับ
ใช่ไหม
อ่า
อันนี้เขาแตกออกเป็นสองแฉกสวยเลย
สวยนะ
แปลก
ทางโน้นบ้างพี่
ปะ
โอ้ตรงนี้จัดสวนเป็นน้ำตกเลย
ใช่
เห็นน้ำตกเห็นสวนแบบนี้เหมือน นึกถึงสมัยก่อนเลยที่เป็นนักเรียนไปนักศึกษาไปจัดสวนเนี่ยพืชสวนโลกอะไรเนี่ยอยู่ที่ลำปาง
พืชสวนโลกที่ลำปางนะ
ตอนผมเป็นนักเรียน
หลายปีแล้วนะ
กันภัยมหิดลเฮ้ย กันภัยมหิดล
นี่ Mr.ใหม่อยู่มาดูนี่เห็ด
นะครับ
ดูดิ
นี่เห็ดของจริงเหรอ
เห็ดของจริงอ่ะ ดูดิขึ้น กับก้านไม้อ่ะโอ้โหสวยมากเลยเนี่ยดูในนี้สวยมากเลย
ครับ นี่น้ำตกเลย ร่มรื่น
เนี่ยน่าจะเป็นเฟิร์นพวกนี้เฟิร์นอันนี้ มะลิ เฉลิมนรินทร์
อ๋อมะลิเฉลิมนรินทร์
บัวจงกลนีโอ้โหชื่อเพราะมากเลย
เออ ไม่มีชื่อพยางค์เดียวเลยนะ
เนาะ
<laughs>
คนไทยสมัยก่อนนี่ตั้งชื่อลูกนี่เพราะๆทั้งนั้นแหละ
ครับ
นี่กล้วยไม้ดงอู้ แปลกเนาะ กล้วยไม้แต่ใบเนี่ย ใบเหมือนไผ่กวนอิมเลย
เออ
เห็นไหมที่เขาไปไหว้พระ
ไผ่น้ำอะนะเออ
เหมือนไหม
เหมือนครับ
ใบเหมือนนะ
ต้นก็เหมือนนะ
ต้นก็เหมือนแต่ว่าออกดอกเป็นกล้วยไม้
อ๋อ
นะแปลกนะ
เป็นพืช เสี่ยงสูญพันธุ์ของไทยพบตามธรรมชาติที่ตำบล บ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก และอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายจังหวัดเลยอ๋อ
เนี่ย ดูดิ สวยนะ
เออ สวยเลย
ใบเหมือนใบไผ่ เหมือนใบกวนอิมอ่ะ
ครับ
เนี่ยแล้วดูดอกเป็นกล้วยไม้ สวยสวย
แค่ต้นนี้ก็สวยแล้วนี่
ใช่
ตั้งในโต๊ะที่ทำงานเนี่ยก็สวยแล้วนะ
เหมือนดอกหญ้าปลอมนะ
ครับเออ
หญ้าปลอม
เหมือนยาปลอมเลย
<laughs> เหมือน
แต่ของจริงใช่ไหมเนี่ย
ของจริง เนี่ยมีดินจริง
เออ จะได้สวยงาม
มีแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
ข้างในมีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหม
ประมาณนี้ นี่ครับนี่ครับอาคารนะครับ ออกมานอกอาคารก็เจอครับโอ้โหต้นไม้ หลาย เยอะสวยๆทั้งนั้นครับ นี่ครับ มาเจอเขาวงกตนะครับ ไปทางไหนดีครับ หนึ่งทางสองทางสามทาง เอาไปทางนี้แล้วกัน เขาวงกตเขาวงกต เอา <laughs> ต้องเปิด Google Map เลยครับพี่ <laughs> เขาวงกต
ขอดูหน่อย
เหรอแม่ออกไม่ได้เหรอ
นี่เราไม่ได้ งง เดี๋ยว นี่ ดู โอ้ยออกไงเนี่ย
โอ้โห เออเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะดิ เดี๋ยวนะ
โอ้มิสเตอร์ตอง ต้องเปิด Google Map แล้วครับไม่งั้นหลงติดอยู่ในเขาวงกตแล้วครับ
เออใช่
ที่สวนหลวง ร9
ต้องไปทางนี้
ต้องให้ GPS นำทางละ
นะครับ ถึงขนาดเอา GPS นำทางอ่ะ
<laughs> เขาวงกตไอ้ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรที่เขาปลูกเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับ
ฮะ
เอาละครับงงแล้วครับเอาครับตัน มีทางนี้
เอ้า
นู่นไปนู่น
ทางลัดเหรอ
นี่ขนาดมันไม่ตรงอ่ะหมายมันไม่ค่อยตรงหรอก
Google Map นะ
เออมันไม่ค่อยตรงหรอก มันต้องปรับเป็นนี่ปรับเป็นคนเดิน โอ้โห เอาละครับ Mr.
ฮะ
ใหม่
ตันนะ
<laughs> ตันแล้วครับ
เอ้าแล้วมีใครทำทางลัดไว้อ่ะ
ฮะ
เนี่ยใครทำทางลัดไว้
ไม่รู้เหมือนกันเราต้องไปทางนั้นแล้วครับ
เรามาผิดทางนะครับ แล้วแอบโกงนะครับออกทางลัดเลยครับ
เออนี่ต้องมาทางนี้โอ้โห
เออ อ๋อทางนี้เนี่ยที่มาได้ ริมสุดฝั่งนู้นเหรอ นี่คือจุดตรงกลางมันเหรอ
ให้ใหม่เลือกสองทางซ้ายขวา
ทางนี้นี่
ทางไปทางซ้าย ไอเนี่ยไม่ตรงแล้วเราไปปักหมุดเป็นรถยนต์
อ๋อ รถเข้าไม่ได้เลย
เรา ต้องเดิน ต้องเป็นปักหมุดว่าคนเดิน เอาแล้วครับ Mr.ใหม่พามาแล้วครับ เอาไงครับนี่ซ้าย เหมือนจะตันนะครับ
ฮะ
เหมือนจะตันไหม
ไปทางนี้นะเราซ้ายสุดเหรอ
สายสุดดูดิ เราได้ยินเสียงเด็กแล้วครับ
แค่เสียงเด็กเหรอ
เอา
นำทาง ไหน
เอาไงเนี่ย
ออกทางไหน ตัน
เอาแล้วตันแล้วครับตันแล้วครับนี่
ทางได้ไหม
มีทางออกอีกแล้วครับ
โอ้ทางลัดแล้ว
โอ้ย ไม่งั้นย้อนนะครับอ้อม
<laughs> โอ้ออกโกงตลอดเลย
โอ้โหนี่มาแล้ว
โอ้ทางลัดครับเจอทางลัดครับ
โอ้โห เอ้ย
โอเค ออกได้แล้ว ถ้าปล่อยให้ออกเองนี่ไม่ใช่ทางลัดนี่น่าจะติดอยู่นั่นเป็นชั่วโมงเหรอครับ
ไม่ได้ ใช่
<laughs> เจอของกินนะ นี่ โอ้ในสวนนี่หว่า สวนนี่เขามาออกกำลังกายกันเหรอตรงนี้
ใช่
ที่เล่นออกกำลังกาย อันนี้คืออะไร
นาฬิกา
นาฬิกาเหรอเข็มทิศเหรอ
นาฬิกาหรืออะไร ไม่รู้นะ เหมือนอะไรสักอย่าง มีเลขด้วยมี6 7 8 9 10 11
คืออะไร
เนี่ย เหมือนรูปอะไรทดลองอะไรก็ไม่รู้
มันคืออะไร อ๋อนี่รูปต้นไม้เหรอ
ไม่แน่ใจ
อืม
มันเป็นนาฬิกาแสงแดดหรือเปล่า
นาฬิกาแสงแดดเหรอ
ให้ตกกระทบตอนนี้จะ10 โมงแล้วเห็นไหมมันอยู่ที่เลข10
อ๋อเหรอครับ
เห็นเปล่า
อ๋อ
อันนี้เลข6เลข7เลข8ใช่ป่ะแต่ถ้าแดดมันมาเงี้ยเนี่ยมันไปที่เลข10เห็นไหมเงาอะเงานะเงาอะ
ครับ
เออต้องดูเงานะเนี่ยตอนนี้มันจะ10 โมงแล้วเห็นไหม นะมันอยู่เลข10
อ๋อ อ๋อเออ อันนี้12
เออเห็นไหม ถ้าแด
13
ดตรงหัวก็แสดงว่ามันต้องมาอยู่ที่12 นาฬิกา
12
ใช่ป่ะ
ครับ เออน่าจะมีส่วนนะ เออเนาะเออ สุดยอดนะ แล้วนี่คือแผนที่ครับ โซน3เหรอ หันไปทางขวา โอ้ว้าว ดอกไม้สวย เส้นทางสวยงามมาก เราเดินมาเลยครับ นี่ครับ เจอสะพานวิมลสาคร แล้วเราจะมาดูการประกวดปลากัดนะครับ พี่ต้อง ดูปลากัดไหม
ไปครับไป
เฮ้ย นี่ไงประกวดปลากัดเหรอ อยู่ที่ศาลา
สลามมหาด
มหาด
ว้าวมีกุ้งด้วย
ฮะประกวดกุ้งเหรอ
มีกุ้งด้วย
ไหนประกวดปลากัด
เอ้า
เอ้า
ยังไม่มีปลาเลยครับ
<laughs>
มีแต่น้ำครับแต่ยังไม่มีปลามาปล่อย แสดงว่าวันนี้มัน
ยังไม่ประกวดเหรอยังไม่ถึงเวลานะ
มอง ไวนิลไปก่อนไวนิล
มีกุ้งกล้ามกลาง คือมองไปไกลเห็นแล้วครับอนุสาวรีย์อะไรสักอย่าง
สวยสวย
น่าจะเป็นอนุสาวรีย์ร9หรือเปล่า เพราะตรงนี้เป็นสวนหลวงร9
ว้าว สวยครับ
ไม่รู้ต้นอะไรบ้างเนี่ย นี่ครับ ต้นอะไรพี่
เหมือนหงอนไก่นะ
<laughs> ฝั่งนู้นเป็นอะไร
เดี๋ยวก็มีชื่อบอกเดี๋ยวเขาปักป้ายไว้ สวย ปอดกรุงเทพนะครับ
โอ้โห ตรงนู้นมีรถรางด้วย
อ้าว
รถราง รถรางครับรถรางนี่ รถราง รถรางมีหัว ไอ้ลากคือ รถเกษตรกรนะแทรกเตอร์นะ รถรางรถราง รถรางมาแล้วรถราง โอ้รถราง รถรางรถรางโอ้โหน่านั่งนะ รถราง ไปแล้ว
<laughs>
รถรางครับรถราง ผ่านไปไม่ถึง1 นาทีครับรถรางมาอีกแล้วครับ รถรางคนเต็มเลย
อ้าว
ไปแล้ว
ล้มเหรอ โอ้ล้ม
ตอนนี้เราเดินมาเจอนี่ครับ พันไม้ทะเลทราย นี่ครับ
ขออภัยนะครับ
มีทางเข้า
พอดี
มันเป็นเหมือนโดมโดมกลม
จังหวะช่วงนี้ไมค์มีปัญหา ผมจะอธิบาย เกี่ยวกับไอโดมของ พืชตระกูลกระบองเพชรนะครับตระกูลหนามล้วนๆเลยข้างในนี้ นี่ครับ มีหลายสายพันธุ์มากเลยครับหายากครับหาดูยากมากเลย ผมเกิดมาก็ไม่เคยเจอเหมือนกันครับ นี่ครับเดินมา เป็นต้นกระบองเพชรอันนี้ เขา กวางเขียวนะครับพันธุ์เขากวางเขียว ต้นกระบองเพชร เดินมาเลาะมา ดูต้นกระบองเพชร นี่ครับต้นกระบองเพชร สูงใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่ครับสูงประมาณสัก15 เมตรได้นะผมว่านะ ต้นนี้ ใหญ่สูงมากเลยไม่เคยเจอเลยครับแบบนี้ นี่ครับกระบองเพชรแบบนี้อันนี้กระบองเพชรพี่ Mr.ตองบอก กระบองเพชร ที่แบบมีใบนะครับ มีใบด้วย จำไม่ได้ว่ามันชื่ออะไรเนี่ย แต่ตอนในภาคเสียงคลิปนั้นมีอยู่นะ แต่ดัน ลืม เสียบไมค์ครับ นี่ครับ ออสลูอัลเดียน โปเชล่านะกระบองเพชร พัน นี่ครับ สวยงามครับ นี่ครับข้างในนี่โอ้แบบเป็นแบบว่าอบร้อนเลยครับ เขาเซตบรรยากาศให้แบบดูอบดูมีความร้อนอะ ต่างจากข้างนอกนะครับข้างในนี่ร้อนร้อนกว่าข้างนอกนะครับ นี่ครับกระบองเพชรเล็กๆอันนี้กระบองเพชร จำไม่ได้แล้ว
ที่ก็เรียกเขาฤาษีบางที่ก็เรียกหนวดฤาษี
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
แล้วมันไม่มีพื้นดินให้มันเกาะเลยมันก็อยู่อย่างนี้เหรอ
ไม่ต้องมันใช้อากาศ
เหรอ
ใช้อากาศในการ
ในการ หล่อเลี้ยงตัวมันนะ
ใช่สังเคราะห์เลย
ทางข้อแสงเหรอ
ใช่
โอ้ สุดยอดอยู่บนอากาศได้อะไม่มีดินเลย คือมีชีวิตใช่ไหมเนี่ย
มีสิ
เขาก็เจริญเติบโตของเขาอยู่เหรอ
ใช่
เป็นพืชที่น่าจะดูแลง่ายที่สุดมั้งนะ ใช่ไหมก็ไว้แขวนไว้ในร่มแค่นี้
แขวนไว้ในร่มแล้วก็ฉีดน้ำอย่างเดียวเลย
รดน้ำอย่างเดียวเลยไม่ต้องให้ปุ๋ยให้อะไรเลย
น้ำอย่างเดียวใช่ ใช้อากาศเป็นอาหารกับน้ำ
อ๋อ แล้วพวกนี้ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกอะไรสับปะรดนะ
เหรอนี่มีดอกเลยเนี่ย สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์โอ้โหนี่ทำมา สวยนะ โอ้โหเรือ นี่เขาให้เอาหน้าคนไปถ่ายรูปตรงนั้นเหรอ
ใช่มันเต็ดไปตามล่าน่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ตามล่า
เหรอ
ฆ่าหัว
เหรอ
เนี่ยเขาบอกเท่าไหร่นะ
ฮะ400 ล้าน
เออ400 ล้าน
อย่างเราเนี่ยต้องขึ้นเรือเลย นี่ครับเรือ
เนี่ยมีสมบัติด้วยโอ้โห
ไปออกเรือได้
Mr.
กับ
ใหม่ เอาหน้ามาไว้ตรงนี้หน่อยเร็ว
เอาตรงนี้ก่อน
ฮะ
ตรงนี้ก่อน
อ๋อตรงนี้ก่อน
กัปตันแจ็คมาแล้วครับ
แจ็คอะไร
แจ็คสเปร์ <laughs> นี่โหนี่ ของเพียบเลย โอ้โหสมบัติเพียบเลยครับ แจ็คสเปโร่เอามาจากไหนไม่รู้เนี่ย ไปแล้วบ๊ายบาย เรือ ตันแจ็ค ตรงนี้คือ อะไรครับ อุทยานผีเสื้อและแมลงกรุงเทพ บูธอุทยาน ครับ อ๋อ มันไม่บินออกเหรอครับ
ไม่ครับเรามี เครื่องป้องกันอยู่
อ๋อ
เอาไปเลยเข้าไปได้เลย
อ๋อเข้าได้เลยครับ อ๋อเข้าไปดูหน่อยพี่ตอง มีผีเสื้อข้างในด้วย อือหือ ว้าว โอ้โหมีหลายสายพันธุ์มากเลยครับ ดูครับ โอ้โหนี่ ผีเสื้อเพียบเลย ห้ามจับผีเสื้อนะครับ อยู่นี่น่าจะเป็นร้อยตัวนะมั้ง ครับ <laughs> อะไรครับ อ๋อนี่โอ้โหสวยมากเลยนะ <laughs> หลายสายพันธุ์มาก ดอกไม้ก็สวย นี่อะไรเนี่ยอ๋ออาหารเขาเหรอ อ๋อนี่เขากำลังกินอาหารนะครับ นี่ครับ ผีเสื้อกำลัง กินอาหาร เอาแขวนไว้เป็นลูกกลมๆไม่แน่ใจมันคืออะไรครับ นี่กำลังกินอยู่นะ ตัวนี้กำลังกินอยู่เลย นี่กินเหรอ กินอยู่อ่ะ กำลังดูดกิน
ไหนครับไม่ใช่นี่คือดักแด้แต่เขาล้อมออกเป็นผีเสื้อ
อืม
ระยะนี้เขาจะอยู่นิ่งๆไม่กินอาหาร อยู่ในนี้ประมาณ7 วันถึงจะออกเป็นผีเสื้อ
อ๋อ คือระยะแรกเขาอันนี้เหรอครับ
ไข่ระยะไข่เริ่มจากไข่
อ๋อระยะไข่คือเริ่มจากไข่ตัวนี้อ๋อนี่ไข่เขาเหรอครับ โอ้โหนี่เล็กอย่างเงี้ย
อันนี้ใหญ่หน่อย
เล็กนิดเดียวนะไข่นะ
ใช่นี่ระยะไข่
อืม
มีไข่แล้วก็จะเป็นหนอนแล้วก็เป็นดักแด้เป็นผีเสื้อสีอะไรเนี่ย
ก็ เป็นหนอน
วงจรชีวิตก็อยู่ด้านหน้าเลย
อ๋อนี่ครับวงจรชีวิตเขา
ใช่ จะเป็นหนอนแบบนี้
อืม
อ๋อไข่5 วัน
อ่า
12กลายเป็นหนอน
ของแต่ละชนิดก็แต่ละกล่องเลย
อือหือ อ๋อคือมันหลายชนิดตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
นี่ดักแด้แล้ว อันนี้แบบสีเขียวอันนี้แบบสีน้ำตาล
อืม
อันไหนครับนี่ขาไก่ใช่
เป็น
เอานี่อันนี้กลายเป็นผีเสื้อแล้วเนี่ย
เออเป็นใบไม้เลยนะ
เป็นผีเสื้อใบไม้
อืมครับ
ตอน6 ปีเหมือนใบไม้แห้งเลย
นี่โอ้โหนี่น่า
ไอ้นี่เห็นบ่อยเนี่ยไอ้เขียวๆนะเออ
อันนี้น่ากลัวจังผีเสื้อนี่
นี่กระดูกกระดิกเนี่ยกระดูกกระดิก
โอ้โห
มันโดนแดด
อ๋อมันโดนนะ
ม
กระดูกกระดิกนะ
ันดิ้นได้พวกนี้
อ๋อ
อ๋อ
มีชีวิตอยู่
แล้วตอนมันอยู่ในดักแด้มันกินอะไรอะพี่
ไม่กินอาหารแล้วครับ
ไม่กินแล้วใช่ไหม
ใช่
มันก็เตรียมตัวกลายเป็นผีเสื้อเงี้ยเหรอ
กิน ใช่กินเต็มที่ตอนเป็นระยะหนอนแหละพอเข้าดักแด้เขาจะอยู่นิ่งๆแล้ว
อ๋อ ครับ
อืม
เป็นระยะพัฒนาการสร้างอวัยวะที่จะเป็นผีเสื้อ
อืมอืมอืม ครับ โอ้โหสุดยอด
อืม
อันนี้เหมือนใบไม้เลยอันเนี้ยดูดิ
โอ้โหเออเนอะ
นะ
เนียนมากเลยนะ
เออ แบบ
ธรรมชาติเขาแบบว่า
ล้อธรรมชาติเลยอ่ะ
นะ
เพราะว่าพรางตัวเอง
อ่าครับ
พรางตัวเอง
พรางเองกับศัตรู
พอมันกลายเป็นผีเสื้อก็สวยงามนะ
อืมอืมอืม
นี่เป็นผีเสื้อถุงทองตัวเหลืองๆ
ถุงทอง
อ๋อนี่เขาแยกเพศผู้เพศเมียเลยนะ
เออใช่
เพศเมียจะมีลายสีขาว
ใช่ใช่ใช่เฉพาะเนี้ยเขาจะแยกเพศตอนเป็นผีเสื้อแล้ว
โอ้
อ๋อเขาดูกันอย่างนี้เหรอ
อืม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 ในเพศผู้
ใช่ เสื้อบางชนิดดูสีดูอะไรได้แต่บางชนิดเหมือนกันจนแยกไม่ออก
อืมเพศเมียโอ
อ๋อ
้
นี่คือนี่ป้าย
ใช่อันนี้เราอยู่ที่สวนรถไฟอยู่ในสวนรถไฟ
อุทยาน อ๋อที่เรา
อ๋อครับที่มาที่ใบไง
สวนรถไฟ
เคยไปใช่ไหมครับ
อ๋อ
แม่ที่โรงเรียนเคยไปครับ
แต่เราไม่ได้ไปนะ
เด็กแต่เราไม่ได้ไป
รถนอกไป เขามาจัดที่นี่นะครับ จากสวนจตุจักรนะครับ